ก็สวัสดีคนดูทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พบกับช่อง Big Gamer แล้วนะ อ่า วันนี้ผมก็จะมาสอนคอมโบ เป็น อี พี ที่สามแล้วนะ อ่า เซตนี้ก็จะมีคาบูชะผลหนวดดำแล้วก็ หมัดดราก้อนทารอนนะทุกคน อ่า ดู stack กันบ้าง นี่ประมาณนี้นะ แล้วก็ของแต่งเป็นแว่นดูฟ้านะครับ อ่า โอเคครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Big Gamer กันด้วยนะครับ อ่า อย่างแรกก็เข้าโคลอสกันเลยนะ อ่า ก็เข้าโคลอสแล้วนะ เมื่อกี้เข้าก่อนเปิดคลิปละ มาเลยครับมา อ่า ก็บูมชาแนลนะ เป็นผู้ที่ เป็นดัมมี่ทดลองให้กับผมเช่นเคยนะครับ อ่า ยืนนิ่งๆ ผมจะคอมโบให้ดูก่อนนะ แล้วค่อย พี วี พี นะทุกคน นี่นะก็จะประมาณนี้นะทุกคน ปึ๊บ มันต้องให้ skill สองของดราก้อนทารอนโดนด้วย คือ one shot เลย เดี๋ยวรีเลือดกันนะ เจมารีเลือดเข้าโคลอสอีกครั้ง จี จี ไปนะรอบแรก มามา เดี๋ยวให้ดูคอมโบอีกครั้งนะว่าจะ one shot หรือเปล่า ถ้า one shot เดี๋ยวก็ไปดู ตอน พี วี พี กันได้เลยนะ โอเค ออกออก นี่ก็ออกโคลอสกันก่อนนะ มาเลยมาเลย นี่นะครับ อ่า ยืนนิ่งเลยครับ โอเคครับ นี่นะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะคอมโบให้ดูนะ ทำไมมันดูดมาด้านนี้อ่ะ เออ ผิดพลาดอีกแล้ว อ่า เดี๋ยว ลองกันใหม่นะทุกคน โอเค พร้อมละ มา มาตรงนี้ มาตรงนี้ ตรงนี้ มาตรงนี้ ยืนนิ่งๆ นี่นะ คอมโบก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่นะทุกคน เป็นคอมโบ one shot นะ เดี๋ยวผมจะขึ้น รูป skill ให้มุมขวาบนนะ อ่า เดี๋ยวเราไป พี วี พี กันเลยนะครับทุกคน ถ้าล็อกได้อาจจะ one shot เลยนะ แต่ถ้าเขาแบบหลบไว้ก็ ก็ตอดตอดไปนะ นะครับ นะครับ ออกมาเลยเริ่มกันเลยครับ นะครับ อ่า ออกมา อ่า ก็รอเขาออกมาก่อนนะ บูมชาแนลนะครับ พร้อมยังครับ พร้อมยัง อ่า เขาพร้อมแล้วนะ อ่า แล้วเน็ตก็ ping ครับ สุดยอดมากครับ อ่า เน็ต ping ping นิดนึงนะครับ ว่าจะไปเปลี่ยนเน็ตอยู่นะ กังจัดอะ อ่า มาดูกันต่อเลยนะ ปึ๊บล็อก วิไม่โดนนะทุกคน เกมแตกเลยนะ เมื่อกี้ก็คอมโบไปก็ครึ่งหลอดนะ เลือดพอๆกันเลย คอมโบแบบไม่ค่อยติดนะทุกคน ปึ๊บ อะไรวะนะ คอมโบไฟไม่ค่อยติดเลยนะ โอ้โห โดนเขาคอมโบมา เกือบตายนะทุกคน โอ้โห ก็พ่ายแพ้ไปนะ มาอีกสักครั้งนะฮะ รอบ รอบนี้แบบกดผิดพลาดอะไรไม่รู้ หันหน้าจอไปเรื่อยเออ นี่คือในมือถือนะครับทุกคน อ่า ก็ไม่ค่อยผิวมากนะ อ่าครับ มาลองอีกสักครั้งนะ เผื่อครั้งนี้อาจจะชนะ ก็เป็นได้นะ ไม่แน่ไม่นอนครับเออ มา ต้อง ทำให้เร็วนะ มาเริ่มเลย ทำให้ชินครับทุกคน โอเคครับ อ่า ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ก็รอบนี้ก็ จี จี ชนะไปนะ อ่า ก็สำหรับคอมโบนี้นะทุกคนก็ สามารถนำไปฝึกไปทดลองไปใช้กันได้เลยนะ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ อ่า ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ